อ่าเดี๋ยว
อ่าครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นกลับบ้านไหม
อ่ะ
ยังเหรอวันวันไม่มีอะไรทำหรอ
ห่วย
แหมว่าง
อยากเจอริว
บ้านไกลเด้นี่
ว่างงานมากใช่ไหม
อยากเจอริวไง
โอเค อ่าถ้าอยากโดนด่าต่อก็เอาต่อมาอ่ะ
อ่ะนี่คำถามคำถามนี้ต้องโดนแน่ๆเลย
ครับ
เขาบอกว่าเขาปวดหัวเวียนหัวบ่อยๆ เป็นมานานกว่าสิบปีเป็นเพราะวิบากกรรมหรือเปล่า
ก็เพิ่นไปส่องเบิ่งเขา
ไหนคนไหนคนไหนส่งเรื่องมาไหนขอดูหน้าตาหน่อย
ฉัน
ไม่กล้ายกหรอก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่กล้ายกหรอก
เฮ้ยถ้าอยากให้เราช่วยยกมือเลย
เออปวดหัวมาเป็นสิบสิบปีคน
เออ
คนไหนเขียนอยู่ไหน
ไหนคะ
สิบปีนู่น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 ซ้ายนู่นหนูครับ
หนูนา หนูนา
ให้ใครเดินออกมาหน่อย
เขาชื่อหนูนา คนไหนชื่อหนูนา
ถ้าถ้าไม่เดินออกมาให้ใครเอาไมค์ไปใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวชาวบ้านไม่ได้ยิน
เอาก็ผมมาสิ
เออก็ไป
ไม่ก็ต้องผมนี่แหละ
พี่ก้าเดินเยอะๆพุงจะได้ยุบ
เออยุบอยู่แล้วพี่ยังมีกรรมยังมีพุงนี่แหละ อย่างเดียวเนี่ยพี่จะตัดกรรมตัวเองเหรอ
เออ
อ่ะมา
ตัดจำโดยการฉีดโบท็อกซ์
ท็อกซี่
อ่ะ มาแล้วครับมาถึงแล้วครับคุณเร็วครับ อ่ะยกมือไว้เจ็ดก่อน
มันเหมือนใจมากเนาะ
ไกลมาก
เออ
อ่ะ
ยืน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 
เป็นตาเวจั่งใดดอก
ยืนขึ้นหน่อยครับยืนขึ้นหน่อย
ยืนหน่อยฮะขอเห็นความสวยหน่อย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะเชิญเชิญเชิญอ่ะ
เขาบอกสาวโคราชสวยมาก
ลา
เออ เออ คุณบอกคุณปวดหัวบ่อยเหรอหรือถามแทนคนอื่น
ค่ะตัวหนูนี่นะคะ
ตัวหนูนะครับอ่ะพี่ริวมีคำถาม
หนู
นะครับอย่างแรกเลยคุณเกิดวันที่เท่าไหร่
ตอนไหนอะ
ยี่สิบหกมีนาค่ะ
อย่างนั้นคำตอบเราให้คุณได้เลยเราถามคุณเรื่องเดียวเป็นพวกชอบคิดเยอะไหม
ก็เยอะค่ะ
อะไรวะเอาใหม่ไม่ได้ยิน
อะไรวะ
เยอะ
เยอะค่ะ
เออก็นั่นแหละสมควรปวดหัว
แต่มันไม่ได้ปวดแบบนั้นนะคะแบบอืม
แล้วจะปวดยังไงอ่ะ
ไม่คิดมันก็ปวดนะคะ
เขาเรียกว่าเครียดหลบในไงคะ เออพอปวดหัวปั๊บเส้นมันตึงคุณคิดมากเส้นมันตึงต้นคอก็ปวดบ่าก็ปวดหัวก็ปวด มันไม่มีทางดีขึ้นหรอกครับ
แต่ก่อนมันไม่เป็นนะคะ
ก็จะ
พอพอขึ้นอ่ามที่จำได้ก็ขึ้นมหนึ่งมันก็เป็นเลยค่ะ
เออก็นั่นแหละ
เรียนเยอะไหมคะ
เยอะแต่ก็ไม่ค่อยเครียดนะคะตอนนั้น
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวหรอกมันเขาเครียดชีวิตของเขา
อืม
เครียดเรื่องตังค์เครียดเรื่องครอบครัวเครียดเรื่องทุกอย่างเก็บจะเครียดได้ก็เครียดหมด
เฮ็ดแม่งทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากหายมีเรื่องเดียวครับ มีเวลานะครับผม ถ้ารู้ตัวว่าเริ่มปวดหัวเมื่อไหร่ครับคุณรีบไปหาอะไรที่ชอบไปนอนฟังเพลงไปทำอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวคุณจะดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องรักษาด้วยยาคุณหายได้ด้วยตัวเองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่า
นั่นพอ